You were the shadow to my light. Did you feel us?
ค็อกพิทเสรีไทยยางยนต์อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาสวัสดีคุณลูกค้ากันทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำให้คุณลูกค้านะคะ เป็นระบบของเหลวของรถยนต์นะคะ คุณลูกค้า ทางร้านได้จัดโปรโมชั่นอยู่เป็นน้ำมันเครื่องปตท. น้ำมันเครื่องของซิก คู่กับฟลัชชิ่งคู่กับผ้าเบรกหน้าหลังนะคะ คุณลูกค้า ทางร้านจัดโปรโมชั่นราคาเริ่มต้นเพียงชุดละ 1,450 บาทนะคุณลูกค้า แค่คุณลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ร้านเรา ทางร้านจะแถมให้คุณลูกค้าทันทีเช็คฟรีเช็คเบรก 35 รายการนะคะ คุณลูกค้า รายการโปรยาง 3 แถม 1 นะคะ คุณลูกค้าเดตันบิสโตนฟลายโตนนะคะ คุณลูกค้าเริ่มต้นเพียงชุดละ 6,600 บาทนะคะคุณลูกค้า ห้องรับรองลูกค้านะคะ สะดวกสบายมีแอร์เย็นฉ่ำมีกาแฟมีน้ำดื่มบริการคุณลูกค้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ระหว่างนั่งรอการซ่อมรถของคุณลูกค้านะคะ สถานที่นะคะคุณลูกค้าบริการสะดวกจอดรถซ่อมรถคุณลูกค้าได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องเสี่ยงกับการจอดรถของคุณลูกค้านะคะค็อกพิทเสรีไทยยางยนต์อำเภอระโนดจังหวัดสงขลายินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ